เรามาดูวิธีการตรวจซ่อม All in one PC นะครับของ HP บ้างนะครับ อาการตรวจเช็คง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับ เบื้องต้น ถ้าลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติดสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ตรวจเช็คระบบไฟสูงครับ คอยขั้นกลางด้วย MOSFET แล้วก็ 49 นะครับ C ไฟสูงนั่นแหละอยู่ติด MOSFET นะครับ มันวาง pattern แบบเนี้ยตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็น Notebook Macbook Computer PC มันก็เหมือนกันนะครับ วัดค่าไดโอดได้ 0.49 โอ้แปลกแฮะ อันนี้มันช็อตนะ ระบบไฟสูงมันช็อตนะครับเนี่ย 0.49 เนี่ย ปกติมันต้องเป็น 1 โวลต์ 1 OL ถูกไหมครับ ไม่มี 0 จุดนำหน้าหรอก อันเนี้ยไฟสูงช็อตชัวร์ครับ แต่ว่าจะเป็น MOSFET High Drive ช็อตไหม วิธีการเช็คง่ายๆ ในการตรวจเช็ค MOSFET High Drive นะครับ ก็คือ เอาสีแดงจับด้านบวกของ C ไฟสูงไว้ ก็ด้านที่ขึ้น 0.49 นั่นแหละ คือด้านบวกครับ สีแดงจับไว้ แล้วสีดำยกออกจาก ground นะครับดูนะ สีดำยกออกจาก ground แล้วก็ไปจิ้มที่คอยทุกจุดแทนครับ ว่ามี MOSFET High Drive ช็อตหรือเปล่านะครับ ถ้ามี MOSFET High Drive ช็อตมันก็จะขึ้น 0.0000 โวลต์ตำแหน่งนั้นก็หาเจอครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งคอยที่พ่วงกันก็ safe load ถ้าเป็นคอยเดี่ยวก็เจอนะ ด้านนี้เป็นบวกชัวร์นะครับ ย้ายลบออกจากกาวแล้วก็ไปจิ้มที่คอยทุกอัน มีค่าไดโอดเป็นศูนย์ไหมอ้าวไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี อ้าวไม่มีค่าไดโอดเป็นศูนย์เลย ก็แสดงว่า ไม่มี MOSFET High Drive ช็อตนะสิถ้างั้น แต่อย่าลืมนะบอร์ดมี 2 ด้านนะ ยังไม่ได้วัดอีกด้าน เพราะว่ามีคอยอยู่อีกฝั่งนะครับ อ่ะวัดไฟต่ำสิช็อตหรือเปล่าเช็คที่คอยทุกจุดนะครับ มีค่าไดโอดเป็นศูนย์ไหม ก็ไม่มีนะ วัดคร่าวๆ ไฟต่ำก็ไม่ช็อต แต่ไฟสูงช็อตชัวร์แต่ไม่ใช่ MOSFET High Drive ช็อตแฮะ อ้าวแล้วคอยก็อยู่อีกฝั่งนะครับ คอยขั้นใน FET แล้วก็สีไฟสูง วัดไฟต่ำดูคร่าวๆก่อนนะครับ อ่ะไม่ช็อตไม่ช็อตอ่ะไฟต่ำไม่ช็อตโอเค ไม่มีไฟต่ำช็อตครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าไฟสูงเนี่ยชุดนี้อาจจะแปลงไฟลงเหลือ 5 โวลต์แล้วก็ 5 โวลต์มาจ่ายเป็นไฟสูงหรือเปล่านะ มันไม่เชื่อมโยงกับอีกฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าเอาให้ชัวร์นะ ไปหา 49 ฝั่งนู้น แล้วก็จับแบบพลิกบอร์ดแล้วก็มาจิ้มฝั่งนี้จะดีกว่ามั้ง ประมาณนั้นนะครับ จับ 49 ฝั่งนู้น แล้วก็มาจิ้มคอยฝั่งนี้ มันก็พอดูได้คร่าวๆ ว่ามี MOSFET High Drive ช็อตหรือเปล่านะครับอ่ะแบบเนี้ยจิ้ม 49 ไว้ คอยขั้นกลาง MOSFET แล้ว 49 หรือ 4 ไฟสูงนะครับจิ้มด้านที่ขึ้น 0.49 วนไว้ แล้วก็ย้ายมาจับที่คอยทุกตัวอีกฝั่งนะครับ สีแดงจับสีดำจับก็ได้นะครับ แค่หาความต่อเนื่องมันว่ามันชนกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ค่าไดโอด 0.9 ไม่ชนกัน ค่าไดโอด 0.49 ไม่ชนกัน ค่าไดโอด 1.4 ไม่ชนกัน และค่าไดโอด 0.9 ไม่ชนกันเลยครับ แสดงว่าไม่มีเลยนะ ไม่มี MOSFET high drive ช็อตแบบนี้ครับ แทงไฟได้ไหม มันก็น่าจะได้นะ แต่อย่าลืมว่าค่าไดโอดแปลกๆไหม ค่าไดโอดมันเท่ากับ 0.5 โวลต์นะ มันเป็นเลขของไดโอดของ MOSFET เอาง่ายๆ ถ้าเจอค่าไดโอดประมาณนี้สงสัยไว้ก่อน มันช็อตอยู่ตั้งแต่หน้าชุดโยนไฟสูงแล้ว ตั้งแต่อะแดปเตอร์แน่นอน เพราะว่าค่าไดโอดเนี้ย มันเกิดจากค่าไดโอดของ MOSFET ที่ลงกาวฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งไม่ลงกาวนึกออกเนาะ ถ้าไฟที่ป้อนเข้าจากอะแดปเตอร์มันลงกาว MOSFET เอาง่ายๆว่าวาล์วไฟสูงก็ได้ เราเรียกวาล์วไฟสูงก็ได้ หรือ MOSFET โยนไฟก็ได้ ถ้ามันช็อตอยู่อีกฝั่งนึงมันก็จะลงกาวอีกฝั่ง อีกฝั่งไปต่อกับ C ไฟสูงไง 49 ไง เพราะฉะนั้นเวลาวัด 49 ก็มีเลขไดโอดขึ้น 0.5 ไง แสดงว่ามันช็อตอยู่อีกฝั่งเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ย 0.49 เนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยมันต้องช็อตแหละ ฝั่งซ้ายเพราะมีค่าไดโอดสังเกตไหมลองมาเช็คดูดิ ฝั่งซ้ายที่ต่อกับอะแดปเตอร์เห็นไหมค่าไดโอดเป็น 0.000 โวลต์ เป็นไปได้ไง แรงจ่ายไฟเนี่ยจาก 19 โวลต์ช็อตลงกาวนะ ถ้าเราจะแทงไฟหาตัวช็อตไม่เจอหรอกครับ เพราะว่า MOSFET เนี่ยชุดโยนไฟเนี่ยมันเป็น MOSFET แบบข้างในมีไดโอดอยู่แล้วถูกไหมครับ มันบล็อกเอาไว้ มันบล็อก dam อะไฟโยนกลับมาไม่ได้อะย้อนกลับมาไม่ได้ ดูดิ วัด MOSFET โยนไฟก็ปกตินะ แต่วัดค่าไดโอดตรงเนี้ยมันขึ้น 0.4 0.5 มันค่าไดโอด แล้วก็ตรงเนี้ยก็เป็นกาวไง เพราะว่ามันเกิดจากค่าไดโอดนั่นแหละ ค่าไดโอดคือไดโอดตัวเนี้ยมันช็อตลงกาวหนึ่งฝั่งไง มันก็เลยกลายเป็นว่าที่เราวัด 49 หรือ C ไฟสูงเป็นค่าไดโอดจริงๆเลยนะ ค่าไดโอดอยู่ประมาณ 0.5 อยู่แล้วครับ เพราะงั้นมันจะมีการช็อตอยู่ในชุดหน้าวาล์วไฟสูงเราเรียกงี้ก็ได้ แต่ไม่มีคำว่าวาล์วในระบบของเราหรอก เราเรียกว่าชุดโยนไฟดีกว่านะ ชุดโยนไฟสูงอ่ะหน้าชุดโยนไฟสูงเนี่ยมันช็อตอยู่ วัด C ก็ขึ้นช็อตหลายตัวนะ 3 ตัว 4 ตัวนะครับ ประมาณนี้ เราวัดเทียบกาวนะ มันก็ขึ้น 0.00 โวลต์สองฝั่งหลายตัวเหมือนกัน ทีนี้เราจะรู้ว่าเป็นตัวไหน แทงไฟสิครับ มันไม่ได้เสียหายอะไรหรอก อีกอย่างมันก็ไม่ได้แทงไฟในส่วนของไฟ 19 โวลต์ของ 49 ซะหน่อยถูกไหม มันแทงไฟตั้งแต่ส่วนของชุดโยนไฟต่างหากนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็แทงไฟก็ด้านที่ค่าไดโอดมันต่ำ 0.000 โวลต์นี่แหละครับ ก็ใช้แรงดันน้อยๆก็ได้ อย่าง 1.2 โวลต์ก็เจอแล้วครับ มีหลายคนถามผมว่า แล้วไม่แทงไฟ 19 เข้าไปเลยบอก โอ้โห แทงไฟ 19 เข้าไปกระแสมันพีคสูงสุดเลยนะครับ กระแสยิ่งเยอะ มันก็ร้อนเยอะเผลอๆมันลุกขึ้นมาทำไง ลุกเป็นไฟขึ้นมาทำไง มันร้อนมากนะเดี๋ยวมันกิน layer อีกใช่ไหมต้องมาคว้านรู layer อีกลำบากอ่ะ ใช้แรงดันน้อยๆอินฟราเรดจับมันก็เจอแล้วครับ เอาง่ายๆอ่ะ ใช้ 1.2 โวลต์ กระแสเท่าไหร่อ่ะ ลองดูนะค่าไดโอดตัวเนี้ยเห็นไหม ดูจากกล้องไมโครสโคปก็ได้ค่าไดโอดมันต่ำไหมล่ะ ค่าไดโอดเป็น0 0 0 0ทั้งนั้นแหละบริเวณเนี้ยนะครับ มันก็มีไม่กี่ตัวนะเท่าที่จับดูก็มีแค่ C ประมาณ3ตัวนะตัวใหญ่1ตัวตัวเล็ก2ตัว ไอตัวดำๆที่ขนานกันอยู่2ตัวนั้นมันเป็น L ครับหรือเรียกว่า FL ก็ได้นะเป็น L เอามาทำเป็นฟิวไงเขาเรียก FL นะครับเป็นไฟ19โวลต์ที่โยนมา อันนั้นมันมีปัญหาอยู่แล้วครับอันนั้นเป็นลายบวกครับไม่ต้องไปเช็คมันเพราะมันลงกาวก็เท่านั้นแต่ว่าเราแทงไฟเข้าตรงเนี้ยได้ แทงไฟเข้าตรงเนี้ย เพราะค่าไดโอดมันต่ำเป็นศูนย์ไงเดี๋ยวก็เจอตัวที่ช็อตเองแหละ ง่ายๆนะครับ ตัวที่ช็อตมันช็อตอยู่แค่ฝั่งซ้ายนะไม่ได้ช็อตอยู่ฝั่งขวาซะหน่อยถูกไหม มันก็ช็อตอยู่แค่เนี้ยแทงไฟ 1.2 เข้าไปกระแสมาเลยครับโอเค เนี่ย 4 แอมป์กว่ายังไงก็เจอครับ ถ้าไม่เจอก็เพิ่มแรงดันได้อีก อีกอย่างมันก็ไม่ใช่ MOSFET high drive ช็อต มันไม่ได้อันตรายถึงขนาดแทงไฟเข้าไปไฟทั้งหมดมันไปเข้าโหลด เสียหายประมาณแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นครับอันนี้มันอยู่ในชุดตั้งแต่ชุดโยนไฟแล้วตั้งแต่ตรงอะแดปเตอร์เห็นไหมหัวอะแดปเตอร์กลมๆเนี่ย มันช็อตอยู่ตรงเนี้ยอ่ะ แทงไฟแล้วก็ IR หรือว่าอินฟราเรดจับดูนะครับว่ามันร้อนอยู่ตรงไหนอ่ะ นะอินฟราเรดจับดูเลยมีดวงกลมๆขึ้นมาเนี่ยกลมๆสีขาวนะจุดสีขาวคือจุดที่ร้อนสุดๆนะครับตรงนั้นแหละ เอานิ้วไปชี้หรือว่าเอา ไขควงหรือไม่ก็ปลายปากกาอะไรก็ได้ไปชี้เราก็เห็นเองจุดขาวๆนั่นนะครับ อันนี้ผมเห็นละจุดขาวๆคือ C ตัวนี้แหละ C ตัวใหญ่ๆเนี่ยครับ เอาง่ายๆเราก็ยกออกแต่ถ้าเป่าเดี๋ยวโดน ฐานของตัว DC Jack แหละมันเป็นพลาสติกนี่เนาะ ลองงัดออกด้วยหัวแหลงเอาก็ได้ครับก็บัดกรีใส่ตะกั่วเข้าไปแล้วก็แต้มซ้ายแต้มขวาแต้มซ้ายแต้มขวาแล้วงัดมันออก เอาง่ายๆนะครับงัดทิ้งเลยไม่ต้องเติมก็ได้ครับ เดี๋ยวจะเป็นปัญหาอีกในภายหลังอีก ไม่เติมมันก็ไม่เสียหายอะไรครับเพราะว่าไฟสูงมันไม่เรียบไม่เป็นไร มันฟิลเตอร์ไม่เรียบแต่มันไปเรียบที่ฟิลเตอร์ไฟต่ำอยู่ดีอ่ะเดี๋ยว มันผ่านขดลวด วงจรแปลงไฟลงมี C filter ไอชุดนั้นมันก็เรียบเองแหละครับ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่หรอก เราไม่เติมก็ได้อันนี้ผมงัดทิ้งไปเลยนะ งัดทิ้งไปเลยแล้วก็ โอเค ไม่เติมเลยนะผมไม่เติมนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมา test ก่อนหรือว่ามา recheck ก่อนเลยครับง่ายๆ recheck โดยการ วัดเย็นก็ได้นะครับ อันนี้ผมแต้มๆขามันดูหน่อยเพราะว่า กลัวขามันหลุดมันขาดนะแต้มๆดูถ้ามี ปิ้นตะกั่วขึ้นมาก็โอเคละปิ้นทองแดงขึ้นมาเนี่ยโอเคมันไม่ขาดลายไม่ขาดโอเคเราจะไปทำให้ลายขาดเดี๋ยว layer มันไปช็อตกันอีกนะครับ ผมก็เอาตะกั่วแต้มๆถ้ามันวาวขึ้นมาเนี่ยโอเคมันไม่ได้ขาดนะครับ โอเคตอนนี้ก็ recheck ครับ ตั้งเป็นย่านไดโอดแล้วก็ มา recheck ไฟสูงที่ตำแหน่งของ FL นี่ก็ได้ครับ ถ้าค่าไดโอดมันต่ำเป็นศูนย์อยู่แสดงว่าเรายกผู้ร้ายผิดตัวแล้ว แต่ค่าไดโอดสูงขึ้นมานี่ไง สูงปี๊ดเลย 1.3 โวลต์ค่าไดโอดปกตินะครับ อีกฝั่งก็ 1.5 โวลต์ ถึง OL rate ประมาณนี้ 1.5 โวลต์ 2 โวลต์ถึง OL นะครับ ถือว่าไฟสูงผ่านแล้วเมื่อกี้มันช็อต 0.000 โวลต์เต็ม max เลยฝั่งซ้าย แต่ว่าฝั่งขวาขึ้นค่าไดโอดครับ 0.5 โวลต์เราก็เลยรู้เลยว่ามันช็อตอยู่หน้าวาล์วหรือหน้าชุดโยนไฟสูงง่ายๆนะครับ จดจำจากค่าไดโอดแล้วกันนะเวลาไฟสูงช็อตมันคงไม่ลงตัวเป็นค่าไดโอด 0.5 ประมาณนี้หรอก นอกจากมันช็อตอยู่ฝั่งนี้นะครับ เอา recheck ที่ C ไฟสูงใน 49 เมื่อกี้มันขึ้น 0.49 โวลต์ถูกไหม อันนี้เป็น 0.00 โวลต์หนึ่งฝั่งแล้วก็ 1.5 โวลต์หนึ่งฝั่ง นี่ก็ปกติแล้วนะ ไฟสูงปกติเรียบร้อยครับ โอเค พร้อม on ครับ พร้อมเปิดเครื่องเลย อันนี้ง่ายๆ ซ่อมเสร็จดีด C ทิ้งก็ รับตังค์กันเลย เอาง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เราต้องมา test อีกทีว่า โอเค ไฟ 19 โวลต์มันจ่ายมาในระบบหรือยัง จ่ายมาแล้ว ไฟสวิตช์มีหรือยัง ถูกไหม ประมาณนี้ก็ต้องเช็คตาม step ไปนะครับ อ่ะ ผมเสียบ supply เข้าไปจ่ายแรงดันเข้าไปที่ power jack นะครับ ที่แรงดันที่ 19 โวลต์เลย เอา 20 โวลต์เลยนะครับ เอา 20 โวลต์เลย จ่ายเข้าไปเลยดูซิว่า กินกระแสเท่าไหร่ เครื่อง on ไหม สถานะ on ขึ้นหรือยังนะครับ โอเค มีการกินกระแสไหม ไม่มีการกินกระแสครับ 0.009 แอมป์ทำไมไม่กินกระแส ทำไมไม่ on แต่ว่า ไฟสถานะ standby มีนะ มีไฟโชว์ด้วย เหมือนเครื่องพร้อมเปิด แต่ มันไม่ on อ่ะ ไม่รู้มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็เช็คไฟสูงก่อนก็ได้ว่าเอ้ยไฟ 19 โวลต์อ่ะมันเข้ามาในระบบหรือยัง ไฟ 20 โวลต์เนี่ยเข้ามาหรือยัง ถ้าเข้ามาก็อุ่นใจละ แต่ที่ซ่อมไปนะโอเคละนะครับ หรือมันจะเสียมากกว่านี้ มันก็ไม่น่าเสียหลายเด้งหรอกถูกไหม อันนี้ผมถอดฐาน RDC ออกแล้วเครื่องก็ยังไม่ on เองนะครับ เพราะงั้นก็ไม่เป็นไร เอาง่ายๆครับ เราเช็คไฟสูงเสร็จแล้วก็มาเช็คไฟสวิตช์อะไรก็ว่ากันไป เช็คกันตาม step นะครับ ไฟสวิตช์อยู่ไหนอ่ะ ถ้า มี pair สวิตช์ก็เอามาต่อพ่วง แล้วก็ดูไฟสวิตช์สถานะมันน่าจะมีพร้อม on ขึ้นมาแหละอ่ะ เอาง่ายๆวัดไฟเก็บก่อนก็ได้ ว่ามีแรงดันไฟตามคอยแต่ละจุดไหม มีไฟเข้ามาในระบบหรือเปล่าแบบนี้นะครับ หลักๆก็คือ อันนี้ผมวัดไฟสวิตช์นะ พบว่าไฟสวิตช์มันมีนะ เห็นไหมมันโผล่มานิดๆ 3.2 โวลต์แปลก มันก็น่าจะ on ได้นะ มีไฟสวิตช์ 3.2 โวลต์แปลก แล้วทำไม ยัง on ไม่ได้ เราลอง trig on ดูก็ได้นะครับ ก็คงต้องใช้ย่านไดโอดอะ trig on ดูนะครับว่า on แล้วมัน มันมีกระแสเปลี่ยนแปลงไหมเปิดติดไหมตอนนี้มันยังเปิดไม่ติดนะ ทั้งที่มันควรจะเปิดติดแล้วอันนี้ผม trig on นะเวลา trig on ปรับเป็นย่านไดโอดสีแดงจับกาวแล้วก็ไป trig on ขาสวิตช์ on นะครับขาที่มีไฟ3โวลต์ขึ้นมาเลย อันนี้ผมซ่อมโดยไม่ได้ใช้วงจรนะครับอาศัยด้นสดเฉยๆ ก็วัดดูอันไหนเป็น3โวลต์ผมก็ลูดไปเลยครับลูดไปเลยลูดดูเลยว่าเอ๊ะมันต้องไปเจอขาสวิตช์สักอันหนึ่ง มันก็เป็นการ trig on แล้วครับตั้งค่าไดโอดสีแดงจับกาวแล้วก็ลูดไปเลยครับ ถ้ากระแสเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่ามันเปิดติดแล้ว แต่อันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเอ้าเจอ2เด้งหรือเปล่าแบบนี้หรือมันเสียเยอะ อันนี้ก็แปลกๆอยู่นะ เอางี้ ลองใส่แพรสวิตช์ on แล้วก็ on ที่ตัวสวิตช์ดีกว่าเรา trig on เนาะ หาสายแพรมาต่อนะครับเราก็ไปดูว่าบอร์ดเนี้ย มันต่อกับสายแพรตำแหน่งไหน แล้วก็ ปุ่มกดสวิตช์มันอยู่ตรงไหนก็รื้อสายแพรออกมากับสวิตช์ออกมาเลย เดี๋ยวมากดผ่านสวิตช์เอาแบบนี้นะครับ แต่นี้ผมก็เตรียมสายแพร ที่ว่า ถอดออกมานะครับก่อนซ่อมนั่นแหละ ก็ใส่สายแพรเนี่ยกลับคืนก่อนแล้วก็ มาวัดแรงดัน มากดปุ่มดูซิว่า กระแสมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ เวลากดปุ่มเนี่ยปุ่ม power เนี่ยมันจะมีไฟ 3.3 ถูกไหม พอกดมันก็ตกเลย0โวลต์นี่เป็นการ power on นะครับ ทีนี้เราก็ใส่สวิตช์เข้าไปแล้วก็ลอง trig on โดยสวิตช์ดีกว่านะครับอาจจะติดแล้วก็ได้นะครับ อันนี้ผมปรับแรงดันไฟเป็นที่ 20 โวลต์แล้วก็กด on ที่สวิตช์เนาะ เดี๋ยว ใส่ อะแดปเตอร์นะครับจ่ายไฟสูงเข้าระบบก่อนด้วย แรงดันที่ 20 โวลต์นะครับแล้วดูว่า กระแสมีการเปลี่ยนแปลงไหมหลังจากกดปุ่มนะครับถ่าน RDC อะไรก็ใส่ให้เรียบร้อยครับ พร้อมกดปุ่มปรากฏว่า มันมี Error Code ขึ้นครับ ประมาณนี้ HP ก็ดีอย่างนี้แหละครับมันมี Error Code ขึ้นเราก็นับครับ สี ขาวกระพริบเว้นช่วงกี่ครั้ง หยุดไปแล้วก็ไปกระพริบเว้นช่วงอีกกี่ครั้งแบบนี้ครับ อาจจะเป็นแบบ1 2 3แล้วก็กระพริบอีก6แบบนี้เราก็นับตามจังหวะเอาครับแล้วก็ดูจังหวะว่ามันกระพริบยังไงอะ จริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะไป search ใน Google ดูก็ได้นะ ว่า Blink Light Code เนี่ย มันเป็น Error อะไรนะครับ เหมือนกระพริบ3ครั้งหยุด1 2 3เดี๋ยวนะ หยุด4อ่ะ1 2 3อ๋อ1 2 3 4 5 6 7กระพริบ7ครั้งหยุด1 2 3 4 5 6 7แล้วก็หยุดอ่ะเป็นจังหวะนะครับ คือ Lightning Code คือ7ครั้งหยุด7ครั้งหยุดสลับกันไปแบบนี้แล้วก็ เข้า Google ก็ได้แล้วก็ไป search มาว่า Error Code HP ค่าเท่านี้Blink Code แบบนี้อะไรเสียนะครับ อันนี้ผมวัดแรงดันที่ฐาน RDC วัดแรงดันตรงนี้เก็บนะครับ Standby มีไหม3โวลต์5โวลต์มีก็พร้อม on ครับพร้อมทุกอย่างไฟ19โวลต์ก็เข้ามา แต่ว่ามัน blink light code แบบเนี้ย ก็ต้องไปดูโค้ดมันว่าแปลว่าอะไรนะครับ กระพริบประมาณ1 2 3ก็นับไปประมาณ 7 ครั้งเมื่อกี้นะครับ แล้วก็หยุด 1 จังหวะถูกไหมครับ แล้วก็มากระพริบใหม่นะครับ อันนี้ผมก็วัดไฟเลี้ยงขา 8 BIOS วัดอะไรเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะเดียวกันก็มือก็ search ไป ค้นไป ดูซิว่า blink light code แบบนี้มันแปลว่าอะไรนะครับกระพริบ 7 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็หยุดไป 1 ครั้งแล้วก็กระพริบใหม่นะครับ เป็นจังหวะแบบนี้7 ครั้งต่อ 1 รอบนะครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับ 7 ครั้งหยุด แล้วก็กระพริบใหม่ 7 ครั้งหยุดประมาณเนี้ย ก็ไปดูใน Google ครับว่าโค้ดเนี้ยมันแปลว่าอะไรก็หาไม่ยากนะครับ ก็ search Blink Light Code HP แบบนี้ครับ ประมาณนั้น มันก็ดีครับ เวลาตรวจซ่อมเมนบอร์ดที่มีLightning Code เขาเรียกว่ามีโค้ดของการกระพริบของหลอด LED เนี่ย มันก็ทำให้เรา ซ่อมง่ายขึ้นประมาณนั้นนะครับ เอาละ โอเค คงต้องอาศัย การวัดไฟแล้วแหละนะครับว่า ไฟมันมาครบไหม ถ้าไฟมันพร้อมก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ไฟ 19 โวลต์เข้ามาไหม เข้ามาแล้วนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ ทุกอย่างมันก็โอเคแล้วแหละ ไฟ 19 ก็เข้ามาในระบบนะครับ ขา gate ได้ 9.8 โวลต์ ขา gate ของชุดโยนไฟนะครับ แสดงว่าเป็น MOSFET P channel ขา gate มีไฟน้อยกว่าไฟที่จะข้ามก็คือ 19 โวลต์นะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ ชุดโยนไฟไม่ได้มีปัญหาอะไร มันก็น่าจะช็อตแค่C printer ไฟสูง 19 โวลต์หรือ 20 โวลต์นะครับ มี C ช็อต ตัวเดียวแหละ นอกนั้นก็ ไม่น่ามีอะไรเสียมากกว่านี้นะครับ ส่วน ที่มันขึ้น Error Lightning Code แบบนี้ เราก็ ไป search ใน Google อีกทีนะครับว่าโค้ดเนี้ยมันแปลว่าอะไรแบบประมาณนี้นะครับผมไปตรวจสอบโค้ดนี้ใน Google ดูแล้วนะครับ พบว่ากระพริบแบบเนี้ยมันเกิดจาก graphic card หรือไม่ก็ มันรอ display ครับ motherboard display หมายความว่า มันต้องเสียบจอด้วยครับ รุ่นนี้ถ้าไม่เสียบจอมันก็จะ error มีโค้ดแบบนี้ขึ้นนะครับ ก็จอมันมาต่อครับ ประกอบเข้าเครื่อง test เลยครับ แบบนี้เลยเพราะว่า มันไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วมันเสียแต่ไฟสูงนะเพราะเราซ่อมแค่จุดนั้นมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเห็นไหมครับ
เพราะว่ามัน
พอเสียบจอปั๊บมีการกินกระแสขึ้นมาเลยโอเค ผ่านเห็นไหมครับ
หนึ่งกระพริบหนึ่ง
ง่ายเลยอ่ะ แต่ทำไมภาพยังไม่มา มี blink code ต่อมี error code ต่อก็ไปดูว่าโค้ดนี้แปลว่าอะไรนะ พบว่าอ้าวเจอหลายเด้งครับ เจอ error code คือเสียบอะแดปเตอร์ผิดนะครับ เอาของ Dell มาเสียบของ HP นะก็จะมี error ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลยเปลี่ยนอะแดปเตอร์ให้ถูกหรือว่าหัวแปลงให้ถูกเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ก็มีการกินกระแสแล้วก็ไม่กระพริบแล้วนะครับ มีภาพแล้วด้วยมันไม่เสียอะไรนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ดูโค้ดเป็นเฉยๆโค้ด error แล้วก็ดูการกระพริบมันนะครับ อันนี้จบแล้วครับ